มาดูวิธีการใช้ Moody Chart ใน Fluid นะครับ สมมติว่าถ้าน้องคำนวณมาได้เป็น turbulent flow ก็คือค่า Reynolds number มากกว่า 4,000 ไปแล้วนะครับทีนี้ถ้าเรามาดูอันนี้ครับ สิ่งที่เราต้องหาอย่างแรกคือเราต้องหา epsilon ส่วน d ก่อนนะใช่ไหมครับ epsilon ส่วน d เนี่ยหายังไงครับ ตัว epsilon เนี่ยเขาเรียกว่า equivalent roughness เราสามารถดูได้จากตรงนี้ใช่ไหมครับ พอเราได้มาเนี่ยอย่าลืมนะครับ ตรงนี้ต้องคูณ 10กำลังลบ3เพราะมันเป็นมิลลิเมตร ใส่เข้าไปตรงค่านี้เสร็จปุ๊บ พอได้ค่านี้ออกมา น้องจะเอาไปคำนวณหา friction factor โดยวิธี Moody Chart ทำยังไง ไปดูกันครับ เราได้ค่ามา 2 ค่าใช่ไหมครับ คือ epsilon ส่วน d กับค่า Reynolds number มา พอได้อันนี้มาสมมติพี่กำหนดก่อนว่าค่า Reynolds number เนี่ยมันได้เท่านี้2คูณ10กำลัง5เราก็ลากเส้นตรงขึ้นไปครับได้อันหนึ่งแล้วเส้นแรก ทีนี้ epsilon ส่วน d สมมุติเราได้ 0.004 นะครับ เราก็ลากเส้นนี้ครับ track ตามเส้นสีดำนะครับ ไปตัดกันตรงไหนตัดกันตรงไหนเนี่ยเราก็จะ mark จุดนั้นไว้ใช่ไหมครับ mark จุดนั้นไว้ แล้วเราก็นี่ครับ trace ไปทางฝั่งซ้ายครับ ตรงกับจุดไหนนะครับ ตัวนี้เราจะได้ friction factor เสร็จแล้วก็เอาไปใส่ในสมการของ head loss ที่เป็น major loss ได้เลยนะครับ อันนี้คือวิธีการใช้ Moody Chart แบบไม่ยากใช่ไหมครับ